หาที่นี่ที่นี่ครูบาอาจารย์ที่ไหนเราก็นั่งเดี๋ยวผมไป research มาก่อนแล้วเสิร์ชมีจริงๆด้วย
อืม
เขียนคาถาเล็กยันฝ่าเท้าต้องคาถากระทืบเงี้ยปึ๊บ
องค์พ่อแม่แม่เทพจงช่วยขนาดน้อยเพื่อความศักดิ์สิทธิ์
โอ้สิบกว่าเรื่องได้ขอรับ
สิบกว่าเรื่องได้แล้วใช่ไหมคะ
ฮะ
ก็คือผู้อยู่เบื้องหลังไสยเวทต่างๆทุกเรื่อง
ขอรับ <laughs> ขอรับ
ในวงการนี้มีอยู่กี่คนคะที่ทำแบบพี่ขึก
สวัสดีครับผมสิทธิชัยสิงหน พี่น้องพร้อมเพื่อนเรียกว่าขึกครับกูรูผู้รู้ด้านไสยศาสตร์หรือที่ปรึกษาด้านไสยศาสตร์ประจำกองถ่ายของพนนะขอรับแต่ก่อนเคยขายเสื้อผ้าผู้หญิงก่อนเสื้อผ้าผู้หญิงก็
ค่ะ
ก็ทำหนังเกี่ยวเรื่องพวกนี้แล้วเบรกไปก็มาเปิดร้านอาหารกับรุ่นพี่ ผมเป็นน้องรุ่นพี่ผู้กำกับอะครับที่มหาลัยเขาก็ชวนเขาเห็นผมชอบด้านนี้นะชอบสักเสกเรื่องยันชอบศึกษาพวกนี้เขาเห็นเป็นรุ่นน้อง
ค่ะ ก็ อืม
แล้วพี่ตั้มก็มาเรียกมาให้ช่วยทำ ผมยังไม่เคยเห็นนะมีหน้าผมคนแรกนะขอรับ ที่อยู่จากหลักในกองถ่ายส่วนมากเขาไปหาข้อมูลจากอื่นเขาไม่มีใครมาอยู่กับผมหาข้อมูลเกี่ยวกับพวกคาถาอะไรแปลกเรื่องวิธีกรรมถึงบทว่า เขาส่งข้อมูลมาให้เราวันนี้มันมีจริงหรือเปล่าขอรับเราต้องไปหารีเสิร์ชข้อมูลมาไปถามครูบาอาจารย์ใช่อย่างเรามีมันมีทุกอย่างของแปลกๆผมศึกษามาเขาเรียกคาถาคัดกามผมอย่างชอบผู้หญิงคนหนึ่งผมก็นั่งหามะนาวมานั่งถูครึ่งครึ่งครึ่งอะ นั่งทุบมะนาวถ้าน้ำมะนาว มะนาวแตกมีน้ำผู้หญิงมันก็เดี๋ยวจะเดินมาหาผมมันก็มีครับจะทำให้รักกันก็เอาแบ็คซ้อนมานั่งเขียนชื่อนั้นไปเกิดใส่ประกบหากันหาดินมาปั้นดินเจ็ดประชาหรือดินตีนรอยเท้ามานั่งปั้นเป็นหุ่นแล้วถ้าจะให้เลิกกันก็หัน แบะหากันแล้วเอาใบเต่าล้างมาเขียนชื่อเดิมปีเกิดจะทำให้ผู้ชายผู้หญิงเลิกกัน
ค่ะ
ห้ามห้ามอ่านคนนี้ห้ามท่องเดียวถ้าเกิดเราจิตเราเชื่อพวกนี้น้องมั่นเราก็สามารถทำ ของพวกนี้ได้ฮะถ้าจิตเราเชื่อมั่นเป็นหนึ่งไม่สงสัยอะไรนะครับขอรับ
แม้
เขมร ไทยแล้วก็ ทางลงไปทางใต้ขอรับ
วิธีการปกป้องและดูแลนักแสดงยังไงคะ
ก่อนที่จะ
<chuckles> เพื่อให้เขารอดพ้นจากของจริงต่าง
<laughs> ก่อนที่นักแสดงจะเข้าฉากท่องนี้เราก็จะมีการบูชาครูก่อนนะฮะทำค่าเนื้อค่าตัวให้นักแสดงก็ขอขมาครูบาอาจารย์ ไม่ให้กันสิ่งดีเข้าตัว
ๆ อืม
ฮะเผื่อเขาจะโดนอะไรขึ้นมา
พี่ไหม
มันก็ยากทุกทีนะครับแล้วก็มีของให้พกเวลาทำพิธีบูชาครูขอมาครูแต่เราก็ให้พกของติดตัว คาถา ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มขอรับ
อืม
คาถาจริงหมดครับไม่มีไม่นั่งบิด หางตุ๊กแก
คืออะไร
หางตุ๊กแก ทำพิธีปล่อยของอะในพิธีจะมีเหตุการณ์ใน ในเรื่องนั้นทำพิธีปล่อยเข้าตัวเองให้มันโดนให้มันดิ้นเหมือนจะตายเกือบตายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราใช้คาถาจริงหางตุ๊กแกจริงนะฮะไม่ถ้าปล่อยก็จะมีก่อนที่ผมจะบูชาคุณมีนักแสดงท่านหนึ่งเขาโดนมาท่องคาถาเกี่ยวเรื่องทางใส แปลกๆอย่างเงี้ยนั่งกำลังขับรถ ไปไปที่ไหนสักที่นึงเขารับอยู่ดีก็มีคนมากดไหลลงวูบไปข้างหนึ่งแบบต้องขับดีรถไม่แถลงข้างทางนะฮะ
อืม
นั่ง แล้วบอกไม่กี่คิวมันก็เจอกัน ที่กองที่จังหวัดสุพรรณบุรีผมก็ทำพิธี บูชาครูและขอขมาครูนั่นก็ไม่เจอเหตุการณ์อะไรอีกขอรับ ก็บอกแล้วคือคาถาของจริงเขากำลังหัดท่องว่านั่นหรือเปล่าฮะ
หัดท่องในรถแล้ววูบไปเลย
ฮะ ฮะมีคนมากดแขนเขาฮะน่าจะหนักสุดกับนักแสดงถ้าที่ถ้าอื่นก็จะเจอเป็นกลิ่น มากกว่าได้กลิ่นแบบคนอื่นเขาไม่ได้กลิ่นนะไปถ่ายที่วัดแห่งหนึ่งจังหวัดราชบุรีครับมันเป็นห้องเหมือนห้องโรงเย็นเหมือนที่เก็บ น่าจะเก็บศพอะไรสักอย่างนะผมก็นั่งคอยดูเผื่อมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆผมนั่งอยู่คอยข้างหลังมอนิเตอร์นั่งหลังผู้กำกับอะฮะ
อืม
ได้กลิ่นมาแล้วก็ถามได้กลิ่นหรือเปล่าเขาเงียบเขาไม่ได้กลิ่นแล้วไม่เราไม่ไม่บอกใครกลัวนักแสดงเขากลัวมากกว่าฮะ
อืม
มีคนเล่าให้ผมฟังก่อนที่ไปบีบนักแสดงกับพี่ตาลอะไรเงี้ยก่อนพี่เชอเงี้ยพี่น้ำตาลพี่เชอบ้านหนึ่งที่บ้านเขามันไม่ได้บ้านเซ็ตอยู่ที่ท่าน้ำอะครับที่นครปฐม
ค่ะ เป็นไงคะ?
ไปเจอแล้วก็มีคนเขาไม่สบายเขาโทรให้วินมอเตอร์ไซค์มารับหน่อยเอออย่างนี้อย่างนี้นะเข้ามาที่บ้าน พอวินมอเตอร์ไซค์เข้าไปเขาเคาะก๊อกก๊อกก๊อกเคาะหลายครั้งไม่เคยเปิดเขาเปิดประตูเข้าไป เพื่อมีคนนอนตายอยู่ที่นั่น และก่อนหน้านั้นน่ะเขารู้ได้ไงว่าคนนี้โทรแล้วมีโทรศัพท์วางอยู่ข้างตัว แต่ก็ตายมาหลายวันแล้วท้องมันขึ้นอืดไงวินมอเตอร์ไซค์เลยเหวอ แล้วตอนไปถ่ายก็นั่งดูปุ๊บมุมแต่ละบ้านจะมีวางข้าวเปลือกวางเกลือไว้ ก็ไม่รู้ว่าเป็นสะกดไว้หรือเปล่าหรือทำอะไรสักอย่างนั่นนะฮะ
อืม แล้วพี่ทำไงคะ ไปช่วยปลดปล่อยหรือยังไง?
ไม่ได้เราก็ดูเวลาบอกเจออะไรห้ามทักนะถ้ามีอะไรปุ๊บ อย่าไปขายมีอะไรบอกพี่คึกก่อนมีแล้วก็แล้วก็มี ของครูบาอาจารย์ติดย่ามติดอะไรไว้เนี่ยไว้ออกกอง
ไว้เสมอ
ไว้เสมออ่านั่ง
ไว้เสมอ อะ
ได้ยินเสียงอะไรตอนค่ำคืนวันโกนวันพระเองวันโกนคือก่อนวันพระได้ยินเสียงอะไรอย่าไปทักครับนั่งได้ยินเสียงก๊อกกิ๊กเสียงนู่นเสียงนี่อะไรเงี้ย
ไม่ต้องทัก
อย่าทักห้ามทักมองเฉยๆนั่ง
ระหว่าง
จะเห็น น่าจะเป็นกองรองของอ่ะมีบ้านเซตอยู่ที่อัมพวาหรือแม่กลองไม่แน่ใจนะนั่งบ้านเขามาเซตน่ะน่าน่าจะเอาไม้ลงผีมาทำเป็นบ้านขึ้นมาผมก็นั่งรอบิ้วนักแสดงเนี่ยสักพักก็เห็นมีเงาดำๆมาชะโงกหน้ามองอะที่หน้าต่าง สักพักค่อยเฟดดำหายไปนะเราก็เฉยๆ ไปถามว่าทีมอาร์ตทีมอาร์ตบอกอ๋อเอาไม้ที่วัดมาเป็นไม้ลงศพเอามาต่อทำเป็นบ้านขึ้นมาก็อย่างเงี้ยมากกว่า
เหมือนไปขอไม้มาทำ Prop
ขอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนั่งเอามาต่อทำเป็นบ้านเซตที่ท่าน้ำอะฮะ
เงี้ย
อย่าไปทำในสิ่งไม่ดีมันเป็นกามันเป็นบาปเป็นกรรมเป็นกฎแห่งกรรม กรรมก็เหมือนเงาตามตัวมันแก้ไม่หายหรอกครับนะหมั่นทำดีไว้อย่าทำชั่ว ยังไงมันก็หนีกฎแห่งกรรมไม่ได้หรอกขอรับนี่เรื่องจริง หมั่นทำบุญดีๆครับหมั่นทำบุญไว้อะไรเงี้ยสร้างกุศลกับตัวเองจะดีกว่าขอรับ ลองแล้วทำแล้วมันจะติดตัวพวกมึงไปจนกว่าจะตาย